ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊วาเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้นะคะก็เป็นวันที่ 16 เนาะค่ะท่านพี่น้องนะคะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 16 นะคะ เจ๊วาจะมาถามน้องมิมีเด้อค่ะ ว่าน้องมิมีเพิ่นสิได้ตัวโชคลาภตัวใดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊วาสิเข้าไปสมเด็จนะคะ เข้าไปเบิ่งว่าของมิมีโค้งสุดท้ายของเพิ่นมันตัวใดกันแน่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวรอติดตามเด้อค่ะ จากช่องเจวา channel นะคะ ล่าสุดนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 16 นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปติดตามนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ มาถึงคุณลูกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ว่ายังไงลูก ได้ตัวไหนมั่งฝันนะ
ไม่รู้ว่าใครจะชอบเหมือนหนูไหมนะ แหกกฎจากคนอื่นมากเลย
เหรอ ต้องขาย นี่แม่เพิ่งกลับจากโคราชเมื่อคืนนี้ รีบมาหาหนูเลย มื้อนี้มันเป็นที่วันที่ 16 ใช่ไหม ท่านผู้ชมคะ
หนู
สงสัยเจ๊วาจะมาครั้งสุดท้ายแล้วนะงวดนี้
หนูบ่
คุณลูกเคยบอกไปแล้วคลิปก่อนนะคะ บอกว่าจะไม่เล่นนะคะ ขอให้เป็นของ FC นะคะ งวดนี้คุณลูกบอกนะคะ ท่านผู้ชม เอาเต็มๆเลยนะคะ
ลงเฟซไปเมื่อตอนน่าจะประมาณ 6 โมงนิด
แต่แม่ดูอยู่
ๆ เห็นใช่ไหม
เห็นอยู่
อันนั้นจะเป็นตัวเลขความฝัน
พูดสิคะฝัน
เจ๊ตังมาก็ยังไม่ได้นะ แต่ตูทักไปหาแกแล้วแหละ
หรอ
ถ้าเห็นแกก็คงจะลงให้อยู่หรอก
เออ แค่จะเห็นในคลิปใช่ไหมลูก
23 24 หวยตัวนี้ให้แค่นี้ เพราะมีแค่นี้จริง
อ๋อ 23 กับ 24
ๆ 23 24
สองตัวนี่เหรอลูก
แค่นี้เอง
อ๋อ ก็เป็นสี่ตัวเนาะ
ใช่
กลับไปกลับมา
20 มันอั้นอ่ะ ซื้อ 21 เผื่อก็ได้ ถ้าใครมีเงินเหลือ
อ๋อ
20 มันอั้น สองก็ได้
เออ เออ ของหนูใช่ไหม
ฝันหนึ่งก็อย่าลืมมาให้ไปแล้ว
เออ
ไปจับเอา
เอาโค้งสุดท้ายนี่แหละ
แล้วเมื่อคืนก็คือฝัน
โค้งสุดท้ายได้สี่ตัวใช่ไหม
ใช่ เมื่อคืนได้แค่สองคู่
อ๋อ สองคู่นะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ได้สอง
ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่ชอบก็กดผ่านได้เลย
ถามว่าหนูมั่นใจไหม มันก็ไม่เท่าไหร่เหมือนที่หนูบอกแหละ
ค่ะ
หวยงวดนี้มัน ช่วงนี้มันเป็นหวยล็อก
ค่ะ
20 ก็มีความเป็นไปได้
20 ล็อกแล้วเหรอลูก
ล็อกเรียบร้อยค่ะ
โอ้ ตายแล้ว ที่สมเด็จเราไม่มีที่ซื้อเลยเหรอ
บางเจ้าก็จ่ายครึ่ง
ค่ะ
แล้วมันเป็นเลขดังด้วย
อ๋อ
มันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย
ค่ะลูก
และเป็นตัวที่หนูแบบชอบอยู่แล้ว เราพูดกันตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ ตั้งแต่
ตั้งแต่
20 30 50
ตั้งแต่เราเมากันนู่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมาเข้าจังหวะ รถหลงทาง GPS
ค่ะ
20
อ๋อ
โอ้ย หลายอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่างวดนี้ก็น่ากลัวอยู่เด้ แต่ก็ไม่แน่ เพราะเราย้อนสถิติจะมันมีหลักหนึ่ง 13 เอา 13 อาจจะบ่ออก อาจจะมาออก 14 หรือ 10 หรือ 12 ก็ได้
ก็ได้ใช่ไหม
หวยช่วงนี้มันไม่มีใครตามเลย
ค่ะ
มันดังมาก220ก็ระวังมันอาจจะเป็นขึ้นมาหนึ่งแต้ม
อืม
เพราะถ้าย้อนดูสถิติ2งวดเนี่ย15ออกไปแล้ว04ก็ออกไปแล้ว
ใช่
เลขตามทั้งนั้นเลย
เออ
แต่งวดเนี้ย ว่า
สั่งเมื่อกี้ไงจ๊ะ
อ่ะทำไมคนละแบบกันเลยล่ะ
<laughs> ทำให้ลูกค้าก่อนลูก แม่เอาทีหลังก็ได้
เดี๋ยวมะพร้าวแก้วเดียว สับปะรด2หวานน้อย1หวานปกติ1แล้วก็มะพร้าวแล้วก็มะพร้าวกำลังทำ
มะพร้าวด้วยนะ มะพร้าว
ว่าโอ้จะไปหาคุณลูกนี่ขายหรือเปล่าเนาะว่ะ
ข่าวเครียดเพราะวันนี้วันจันทร์ออเดอร์มันเยอะ ฝ่าเปิดร้านแล้วเครียดผลไม้จะเศร้าเลย
อืม เออ
บอกว่าแล้ว
เอาแม่สับปะรดหนึ่งแล้วก็น้ำส้มหนึ่ง เอาเปรี้ยวนะลูก
แม่ได้พกแบงค์ซ่ามากบอล
ฮะ
แม่ได้พกแบงค์ซ่ามาก
ที่
เอาว่ามา
<laughs> ความฝันของหนูน่ะ เออสรุปแล้วก็ได้สี่ตัวใช่ไหม
ใช
แล้วฝันว่ายังไงโค้งสุดท้ายล่าสุดนะคะท่านผู้ชมของลูกมิมี่เรานะคะ
่ เมื่อคืนนี้ฝันว่า
มีช่องเดียวนะคะที่มาล่าสุดแล้วก็ช่องสุดท้ายด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่16 แล้วนะคะ
มันน้อยมากนะที่จะมันน้อยมากที่จะฝันใส่แบบอย่างเงี้ย ใส่วันหวยออกมันน้อยมากเลยนะ
ใช่ใช่ลูก
ปกติจะไม่เคยฝันอย่างนี้
อ๋อ
ว่าฝันว่าจะคล้องกันไปนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
เอาคือเมาคักเมาแน่แท้
อืม
เมาจนแบบ เมาหรือพานหาเรื่องคนไปเลย
เออเออตัวเองนะเออในความฝันน่ะ
ไม่ฝันนะแต่ไม่ได้ด่ายังไม่ได้ด่ายังไม่ได้มีปากมีเสียง
เออ เออ
แต่ว่าโมโหเมา
อืม
เมาเหรอเขาเรียกว่าเมาฟ้าปิ้นเมาฟ้าตลบเลยอะ
อืม
ก็เลยไปเบิ่งในตำรา
เออ
ตำรามี23กับ24แค่นี้
อ๋อ
อย่าลืมนะว่าหนูฝันสองอย่างนะ
ใช่
อาจจะเข้าฝันแรกก็ได้
อืม
ฝันแรกมันก็จะมีศูนย์เด่นบนให้ 8 บน
ใช่ใช่ใช่
8ให้ พูดง่ายๆคือเด่น0เด่น8คุณชอบตัวไหนคุณก็จับใส่กัน
อืม ใช่ ค่ะ
ก็มันให้มาอย่างนั้นนะหนูไม่ได้กักนะก็ให้มาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันบอกโอ๊ยคือกักแท้เนี่ยคือผู้เดียวบอก
<laughs>
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อเลยหมด ไม่ได้ซื้อให้แฟนก็ให้แม่
อืม ค่ะความฝันของมิมี่ก็ให้ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมชอบหรือชอบหรือยังไงก็เลือกซื้อเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะพี่น้องคะก็อย่างที่น้องมิมี่พูดนะคะตัวไหนก็ดูเอาเลยนะคะไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะคะ น้องก็เจ๊วาก็มาแต่เช้าอยู่นะคะประมาณสัก 3 โมงกว่าๆนะคะตรงนี้น้องก็ยุ่งมากเลยนะคะแขกก็เยอะเหมือนกันนะคะ
คุณลูกของมิมี่ก็ขายดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม ของแม่ใช่ไหมลูก
แม่ต้องเอา
ตัวเอง
ส้มอีก
สายๆออกมาเอาอีก20 บาทได้ไหม
เอาส้ม อีกนะคะ
ได้ไม่มีปัญหาเลย
<laughs>
บ้านค่อยอยู่นี่เอง
มันจะต้องทอน35ลดให้
อุ้ยขอบคุณนะคะ
แล้วค่อยมาเอาอีก20 บาท
ขอบคุณมากๆเลย
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ เอาไว้เที่ยวหน้าค่อยมาเอาน้ำ
อันนั้นหวานน้อย อันนี้หวานน้อย
ค่ะคุณลูกก็ใจดีนะคะ
อันนี้หวานน้อย Thank you
ลูกค้าคุณลูกก็เยอะนะคะ ค่ะ ก็ติดตามชมของมิมี่ได้เลยนะคะว่าตัวไหน
จะพูดอะไรหรอ ไม่เห็นเอามาเบิ่งใกล้
ดำๆหล่อๆน่ะ
ชอบตัวไหนนะคะค่ะท่านผู้ชมคะของลูกมิมี่ก็ได้มาแล้วค่ะ ส่วนที่ลูกมิมี่ฝันนะคะก็ได้มาแล้วนะก็จบไปแล้ว
ๆเอา ฝันหมดแล้วเด้ครบแล้วเด้ของแม่ดิ
ได้สี่ตัวแล้วนะคะ
นะคะบอก
ท่านผู้ชมจับเอา
ของแม่ฝันว่าอะไร
โอเคโอเคลูกโอเค
เด้อ อ่ะบัดนี้ เดี๋ยวแม่คิดก่อนของแม่ ของหนูจบไปแล้วนะลูกเนาะ
ใช่
ท่านผู้ชมคะพิจารณาเด้อค่ะ พี่น้อง ว่าตัวไหนกันแล้วนะคะ
ใจเย็นก็ได้นะลูกค่ะพี่น้องคะเจ๊ว่าฝันนะคะ คือจะให้ลูกเมมี่เนี่ยตีความฝันนะคะ พี่น้องเฮามาฟังของเจ๊ว่าฝันเด้อค่ะว่าสิเป็นตัวโชคลาภตัวใดนะคะคันตัวใดออกมาก็ชอบหรือว่าชอบตัวใดก็ฟังเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องกับผู้กล้าฟันธงแล้วเนาะค่ะพี่น้องสาวก็เคยฝัน <laughs> มาฟังคุณลูกพูดนะคะท่านผู้ชมคะ
ความหมายของแม่เนาะฝันว่าลูกสะใภ้เนี่ยเนาะ เอาเด็กมาให้แม่เนี่ยอุ้ม เอ้าทำไมอยู่ในรถมันถึงมีเด็กล่ะ ทั้งๆแม่ก็บอกว่าพวกเธอไม่ต้องมีลูกกันแล้วทำไมต้องมี โถแม่ หนูนะมีลูกมาตั้งนานแล้วเด็กคนนั้นโอ้โห เป็นผู้หญิงอ้วนซะน่ารัก หุ่นแบบ ตุ้ยนุ่ยเลยอ่ะ แม่ฝันนะอันนี้นะ อยากให้แม่มี่ตีความฝันให้แม่หน่อยได้อุ้มด้วยนะเขย่าด้วยโอ้โหทำไม
อุ้มก็ศูนย์คือเก่า อุ้มก็ศูนย์
อุ้มมันเป็นไรอะอุ้ม
อุ้มก็ศูนย์ไง
อ๋อเหรอ
เด็กมันเป็นหนึ่งก็ได้ เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นหกก็ได้ เห็นไหมศูนย์ยังไงก็ศูนย์ก็ต้องมา
ฟังปกติแม่เขาก็ชื่อว่ากอไก่เนาะมันจะเป็นเก้าอยู่บ่
อะไรนะ
แม่เขาเนี่ยชื่อกอไก่ว่าจะเป็นเก้าอยู่บ่
เก่าก็เป็นเม็ดหน่อย
เหรอ เออ อุ้มเลยตุ้ยนุ้ยเลยนะมิมี่เป็นเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงบอกหรือผู้ชาย
เด็กผู้หญิง โอ้โห แม่ก็แม่บอกว่า
ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิง
ใช่ใช่อุ้มเด็กผู้หญิง ตุ้ยนุ้ยหมดเลยอ่ะโอ้ยมันเป็นหลานคนที่สองที่สามละบ่อันนี้ว่าจะไม่มีหลานอีกแล้วทำไมเอามาทำไมไหนบอกว่าไม่มีลูก เอามาให้แม่อุ้มวะเข้าไปวางไว้เดี๋ยวโอ้โห อุ้มแล้วตุ้ยนุ้ยเต็มกำไม้กำมืออันนี้ แม่ฝันนะอันนี้นะอันเราให้ลูกแม่มี่ ตีเป็นตัวเลขหน่อยว่ามันจะเป็นตัวไหน
เห็นไหมมี13จริงๆด้วย
มีไหมลูก อ๋อ ฝันนะเนาะ
13จริงๆด้วย
ค่ะ อันนี้เจ๊ว่าฝันเด้อค่ะ คุณลูกเพิ่งกตีให้นะคะกับเบิ้งฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ พี่น้อง เผื่อว่าจะมีตัวชอบเจ๊ว่าฝันนะคะ <laughs> เจ๊ว่าผัดว่าจะซื้อ 11นะคะท่านผู้ชมแต่มันคือไม่มีน้องมิมี่บอก ค่ะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเจ๊วาอาจจะไม่ได้ขึ้นโชว์นะคะ มันอยู่ในมือถือของมิมี่แล้วนะคะ นอนมาทีนี้แม่ก็มาเขย่าเขย่าเขย่าโอ้โหทำไมมันคือน่ารักแท้เนาะบาดนี้คิดในใจนะ
เห็นไหม อืม
ผิวพรรณดีตุ้ยนุ้ยเต็มเบาะเลยนะเอามานะ
อืม
โถแม่หนูก็มีตั้งนานแล้วเพิ่งจะออกมาเองเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เป็นเด็กผู้หญิงนะ มี13เหรอลูก
13
อ๋อแล้วศูนย์มีไหม
เดี๋ยวนะ หลายสำนักหลายตัวเลข
เออ เอามาสักสำนักหนึ่ง ค่ะพี่น้องอันนี้เจ๊ว่าเด้อค่ะฝันเด้อค่ะจะให้คุณลูกเบิ่งความฝันให้นะคะ ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญด้านความฝันจักน้อยค่ะคุณลูกเพิ่นกะหาของหาหยังเนาะเจ๊ว่าก็สิบ่ของซ้ำคุณลูกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ฝันว่าอุ้มเด็กก็ดีนะคะ
ได้อุ้มนะลูกได้อุ้มเขย่าอุ้มไปโน่นอุ้มไปนี่
ดีนะ โชคสิมาแบบเจ้าของบรูโตเลยซ้ำ
บ่ลูก เอาให้มีโชคในเถินจ้ะ
มันเป็นเลขที่อยู่ในใจหนูจริงๆด้วย
นั่นตัวไหนล่ะลูก
69
โอ้ มี FC บอกอยู่เด้อ69นี่นะ ค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ